สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมพีช Superbest Auto นะครับ และรายการซื้อเถอะครับ ผมขอ <laughs> อ่านี่น่าจะเป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ ที่ได้มา รีวิวมาพูดคุยกับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ กับรถแต่ละรุ่นให้ชมกันวันนี้มากับรถ พี พี วี อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นรถที่แบบ เรียกได้ว่าปีใหม่ราคาถูกแต่ถูกเมินอ่างงไหมล่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้รถที่ผมว่านี่จะเป็นรถอะไร ไปชมกันได้เลยนะครับ สำหรับพระเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือ Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด LTZ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ บึกบึนกันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ มาพร้อมล้อแม็กชุดแต่งนะครับ เป็นชุดแต่งรอบคันนะครับ อลองสังเกตดูนะครับ นี่ก็จะมี การเสริมหล่อมาสปอยเลอร์หลังนะครับ ที่ด้านบน ด้านล่างนะครับ ล้อแม็กลาย ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ พร้อมยาง สิบแปด นิ้วนะครับ ยางหนาๆนี่ก็มากับความนุ่มหนึบนั่งสบายนะครับ ไม่กระด้างนะครับ อันนี้ก็มีไฟหน้า Daylight นะครับ สามารถเปิดปิดได้จากในรถนะครับ แล้วก็ไฟคู่หน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ หรือไฟลูกแก้วนั่นเองนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกล่างนะครับ ก็เป็น ไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟลูกแก้วเช่นกัน เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในกันเลยนะครับ เริ่มมันที่อันดับแรกเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เรือนไมล์นะครับของ เจ้า Chevrolet Trailblazer นะครับ สองจุดแปด LTZ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับก็คือตัวรุ่นท็อปสุดเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปสุดของทางค่าย Chevrolet นะครับรุ่น Trailblazer นะครับ ตอนนี้เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับตัวไมล์นี้นะครับก็จะ มีความทันสมัยพอสมควรนะครับก็สามารถดู speed ก็คือความเร็วนะครับแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับก็จะมีได้สองโหมดโหมดหนึ่งโหมดสองนะครับอันนี้เวลาที่เราใช้ไปทั้งหมดนะครับ ใช้ในน้ำมันทั้งหมดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เหลือระยะทางที่วิ่งได้อีกหนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตรนะครับโดยประมาณ ก็จะประมาณนี้นะครับรายละเอียดอื่นก็ ต้องในคู่มือมีครับ ถัดมาก็ ตัวเบาะที่นั่งนะครับก็จะเป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานนะครับ ถัดมานะครับด้านนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งนะครับมีเก๊ะ ด้านบนเก๊ะด้านล่างนะครับก็จะมีคู่มือ book service อะไรอย่างนี้นะครับ ถัดมาที่ด้านบนก็จะเป็นที่บังแดด พร้อมกระจกมีไฟนะครับอันนี้มีไฟนะครับพอปิดปุ๊บไฟก็ดับ ตัวนี้ก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับไฟเก๋งนะครับ โอเค ทางด้านฝั่งคนขับก็เช่นกันนะครับ มาดูทางด้านวิทยุนะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า นี่ก็จะมี Navigator มานะครับตัวนี้มี Navigator มาให้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์แบบอัตโนมัตินะครับมีจอดิจิตอลบอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอร์แถวหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีนึงตัวนี้ก็จะเป็นการลื่นไถลนะครับเปิดปิดได้ถ้าเราไม่ได้กดไม่ได้ยุ่งไฟไม่ได้ขึ้นที่หน้าจอนะครับหรือเรือนไมล์เนี่ยก็คือเปิดใช้งานอยู่ครับตัวนี้ก็เป็น เอ่อเวลาเราขึ้นเขา ลงเขาเนี่ยครับระบบเกียร์ช่วยหน่วงเอาไว้ให้นะครับ ก็รถคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับก็จะเป็น ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวปรับ control นะครับว่าจะเป็นขับสองขับสี่ four low four high อะไรเงี้ยก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับที่คอนโซลกลางครับตัวนี้ก็เป็นที่วางแก้ว เบรกมือนะครับอันนี้ก็เกะกลาง ข้างในก็จะมีเป็นซ็อกเก็ตนะครับใส่ ยู เอส บี ได้นะครับ ถัดมาที่พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ สามารถควบคุม เครื่องเสียงฟังก์ชันใช้งานต่างๆของเรือนไมล์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีตัว เนี่ยนะครับบลูทูธนะครับโทรศัพท์ ก็ประมาณนี้นะครับ ทางด้านขวามือเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นปรับ ระบบไฟของเรือนเรือนไมล์หน้าจอทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ปรับไฟสูงต่ำของไฟหน้าครับ ตัวนี้ก็เปิดปิดไฟนะครับ ไฟหรี่ไฟใหญ่ สปอตไลท์หน้า สปอตไลท์หลัง ไฟตัดหมอกหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจก ปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ล็อกประตูครับ ปลดล็อกล็อกกระจกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม ที่นั่งแถวสองกันต่อนะครับ อ่าถัดมานะครับ เดี๋ยวมาชมที่นั่งแถวสองด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าจะสะดวกสบายมีฟังก์ชันมีออปชันอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับเออ Chevrolet Trailblazer รุ่นท็อปคันนี้นะครับเอ่อมากับเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังแท้ ทุกที่นั่งนะครับ ก็ตัวนี้สังเกตโลโก้ ISOFIX นะครับ ตัวนี้ก็จะสำหรับ บ้านไหนที่มีคาร์ซีทนะครับ มีเด็กน้อยนะครับ ก็สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้อย่างสะดวกง่ายดายนะครับ เพียงแค่เสียบเข้าไปเองนะครับ ถัดมานะครับ นี่ก็จะเป็นมือจับ เป็นปุ่มปรับ พัดลมแอร์นะครับ นี่ก็จะมีตำแหน่งแอร์นะครับ ที่นั่งฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งแอร์ด้านนี้นะครับ headroom กว้างขวางนะครับ ส่วน legroom เนี่ยก็นั่งสบายเลยนะครับ ผมลองนั่งให้ดู อันนี้ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ก็ถือว่านั่งสบายนะครับ นี่ก็จะมีช่องสำหรับ เสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไว้ชาร์จแบตเตอรี่หรือเอ่อชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นก็ได้สบายไม่มีปัญหานะครับ เบาะแถวนี้พับได้แล้วก็ยกเป็นอย่างนี้ได้เลย มาดูที่นั่งนะครับ อันนี้ผมพับไว้ แถวสามนะครับ อ่าที่นั่งแถวสาม ก็จะมีที่วางแก้วนะครับ ที่วางของด้านนี้นะครับ ก็นี่พนักพิงก็สามารถปรับดันขึ้นได้อย่างนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะนั่งได้เออสองสองท่านนะครับสองคนฝั่งนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำ เดี๋ยวผมจะลองนั่งด้านในให้ดูครับ ก็ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ก็ถือว่าพอดีครับ พอดีไปหน่อย ถ้าเป็นเด็กๆ หรือผู้ใหญ่ที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบผมว่าก็จะนั่งสบายกว่านี้ครับ ก็ตามสไตล์รถ พี พี วี นะครับแถวสามเนี่ยก็ จะ พอนั่งได้ครับไม่เหมาะกับคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปผมว่านะ เหมาะกับเด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับได้อยู่ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ก็ จะมีกล้องมองหลังนะครับ ก็จะมีไฟส่องนะครับแล้วก็ช่องชาร์จไฟสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้ นี่ก็ถัดมาก็จะมีกล่องเก็บของนะครับตัวนี้ก็ถอดออกได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ หมุนยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ก็จะดูด้านใต้รถตรงนี้นะครับยางอะไหล่อยู่ด้านใต้รถ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับเครื่องมือ ตอนนี้ก็เป็นตะขอเกี่ยวของต่างๆก็เมื่อกี้เบาะพับอยู่นะครับอันนี้ผมพับให้ดูก็แค่ดึงสลักตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยลงไป ก็จะได้ ความกว้างขวางระดับนี้เลยครับเดี๋ยวผมให้ดูถือว่ากว้างมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็หลายๆที่ก็นิยมนะครับจะเป็นที่นอนปูนะครับปูลงไปเลยก็สามารถให้เด็กน้อยนอนได้ตรงนี้ได้สองคนนะครับ เวลาเราไปจอดปิกนิกหรือเอ่อท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ สบายๆครับเปิดฝาท้ายไว้นั่งชิลกันตรงนี้เด็กๆนอนอะไรเงี้ยครับผมว่าก็สบายสะดวกสบายดีทีเดียวครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งด้านซ้ายกันบ้าง ก็ลองดูความกว้างนะครับ ก็ Trailblazer นะครับอย่างที่หลายๆคนทราบดีก็จะใช้ตัวถังเดียวกับ Isuzu Mu X นะครับ แต่ผมชอบ Trailblazer มากกว่า Mu X นะครับเพราะอะไรเดี๋ยวตอน Test Drive ลองขี่กันเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับของเจ้ารถคันนี้กัน สำหรับหัวใจของเจ้ารถ Trailblazer คันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับเอ่อเทอร์โบแปรผัน อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็ แรงม้าเนี่ยผมไม่แน่ใจ น่าจะอยู่สักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่น่าเกินนี้ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี ที่แรงประหยัดนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ อย่างรถคันนี้ผมก็ service มาเรียบร้อยแล้วครับ สายพานหน้าเครื่อง อ่า มูเล่ ไดชาร์จนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใหม่นะครับ รถก็ของเหลวต่างๆเนี่ย ยังไงเราดูแลให้ก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้าอยู่แล้วนะครับ สบายใจได้เลยครับ ส่วนเรื่องอะไหล่เรื่อง service ไม่มีปัญหาครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อะไหล่เนี่ยไม่จุกจิกไม่เหมือนพวก Captiva นะครับ พวก Captiva เนี่ยอะไหล่จะขายเป็นชุด เช่นเซนเซอร์เทอร์โบพังอาจจะต้องซื้อพร้อมกับเทอร์โบด้วย แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ รับรองแล้วก็อะไหล่ช่วงล่างบางตัวหรือหลายๆชิ้นเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับ Isuzu Mu X ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับเจ้า Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด ดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อกันดูนะครับ ว่าจะดีจริงเหมือนที่ผมได้คุยเอาไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไป ขับด้วยกันนะครับ ไปชมพร้อมๆกันครับ ก็จะพูดถึงสัมผัสแรกเลยนะครับ ถ้า จะพูดเนี่ยก็จะเปรียบเทียบกับใครไป ก็คงจะเป็นหนีไม่พ้นนะครับที่จะพูดกับเอ่อ Isuzu Mu X นะครับ ด้วย Dimension นะครับ รูปร่างรถมิติรถเนี่ยเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นตัวถังเดียวกันแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ แต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันให้ความแตกต่างกันนะครับ อย่าง Mu X เนี่ยผมก็ได้ขายไปจำนวนหลายคันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Trailblazer เนี่ย ขายไปหลายคันเหมือนกันแต่ว่าขายน้อยกว่าขาย Mu X นะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องแบรนด์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย Isuzu ก็ จะคุ้นหูคนไทยมากกว่าอะไรถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเลือกสมรรถนะเนี่ยความรู้สึกเนี่ยต้องบอกว่าพอเราผมขับ Trailblazer เนี่ยผมชอบมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเราตั้งแต่เราเปิดประตูขึ้นมานั่งเนี่ยรู้สึกว่ามัน จะว่าไงดีครับทั้งๆที่มันเหมือนเหมือนกันนะครับทั้งๆที่เหมือนเหมือนกันในลักษณะที่ว่าภายในเนี่ยรู้สึกนั่งนั่งสบายกว่า รู้สึกพวงมาลัยเบากว่า ขับง่ายกว่าช่วงล่างดีกว่า อัตราเร่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองดู สามพัน รอบครับ อันนี้คือผมก็ค่อยๆออกตัวไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ไม่ได้แบบกดเต็มซะทีเดียว ซึ่งผมว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยไม่เหมือนกับ Isuzu แน่นอนครับ อันนี้ผมจะพูดถึงเปรียบเทียบกับ Isuzu เครื่อง สามพัน ดีเซลเหมือนกันนะครับ ซึ่งคันนี้ สองพันแปดร้อย ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกัน ผมว่าของ Trailblazer เนี่ย Chevrolet ทำได้ดีกว่าครับ เรื่องประหยัดน้ำมันก็ผมว่าพอๆกันนะส่วนตัว แต่ ผมว่าเครื่องยนต์เนี่ยของ Isuzu ประหยัด ประหยัดน้ำมันเนี่ยอันนี้ผมไม่เถียงเลยครับที่หนึ่งแต่ว่าการออกตัวการเร่งแซงนะครับ ถ้าเป็น มิว เอ็กซ์ สามพัน เนี่ยเอ่อวิ่งออกต่างจังหวัดผมว่ายังมีลุ้นเลยนะครับ ในจังหวะที่ความเร็ว หนึ่งร้อย ขึ้นไป หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย แล้วเป็นทางแบบสวนทางกันสวนเลนกันอย่างเงี้ย การเร่งแซงผมว่าลุ้นครับ แต่ถ้าเป็นเจ้า Trailblazer ตัวเนี้ย อืมรู้สึกปลอดภัยกว่าครับ ช่วงล่างดีกว่า นิ่งกว่า นุ่มกว่า ไม่กระด้างนะผมรู้สึกว่า มิว เอ็กซ์ จะกระด้างกว่า แล้วก็จะ มันทั้งกระด้างทั้งย้วย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้จากประสบการณ์นะครับ ส่วนเรื่องเบรกเนี่ยพอๆกัน ทำได้พอๆกัน ผมว่าไม่ไม่หนีกันครับ พวงมาลัยก็ อันเนี้ยต้องบอกว่าผมขับเป็นล้อ สิบแปด ยางหนาเนี่ย เหมือนมีความรู้สึกว่าจะเลี้ยวง่ายกว่า มิว เอ็กซ์ นะครับ พวงมาลัยเบากว่าครับ ถ้า เพื่อนๆหรือผู้ที่ได้ติดตามผมเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็น อี พี ที่สี่แล้วเนาะที่ผมได้พูดเนี่ยก็จะพูดบ่อยเรื่องเอ่อ handling น้ำหนักพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมให้ความสำคัญกับน้ำหนักพวงมาลัย handling อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจับตลอด เวลาเราขับรถเนี่ยก็คือพวงมาลัยครับ แล้วผมมองว่าคือไม่ว่าจะขับใกล้หรือไกลเนี่ย เอ่อตัวเนี้ยมีผลมากครับพวงมาลัยที่จะทำให้เราแบบขับสบาย เอ่อเหนื่อยไหมเพลียไหมก็ก็มีผลนะครับ นอกจากตำแหน่งที่นั่งเบาะ พวงมาลัยนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยด้วย แล้วก็ท่าทางการขับขี่ครับผม ระบบเกียร์ก็ต่อเนื่องดีครับ เอ่อประสบการณ์ก็อย่างเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยผม ไม่ค่อยเจอมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่ออะไรอะ Fortuner ก็ไม่เคยซ่อมนะ ผมไม่เคยไม่เคยซ่อมลูกค้าไม่เคยแจ้งว่ามีปัญหาเรื่องเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไม่ไม่ไม่ค่อยเจอครับ อย่างถ้าเป็นรถประเภท พี พี วี เงี้ยตัดปัญหาเรื่องเกียร์ได้เลยครับ แต่ว่าเอ่อถ้าออกรถกับเราไปมีปัญหาอะไรก็ติดต่อได้ครับ เรามี บริการหลังการขายนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมลองเลี้ยวเข้าซอยที่เป็นถนนสวนกันก็เนี่ยวงเลี้ยวก็เลี้ยวสบายนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็ อืมผมว่าเป็นรถที่ ราคาไม่แพงลงตัวนะครับ อย่างถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ย อืมคันนี้ปี สองพันสิบสี่ ใช่ไหมเป็นเครื่อง สองจุดแปด LTZ ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย เทียบ Mu X เลยครับ เห็นภาพปี สองพันสิบสี่ เหมือนกัน Mu X เนี่ยจะขายอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าคันนี้ อย่างผมขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาต่างกันก็ประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยนะครับ ถ้าเป็น Fortuner ก็ปี สิบสี่ ก็จะเป็นโฉมสุดท้ายหน้าแชมป์ใช่ไหมครับ ตัวนั้นเนี่ยราคาขายก็ประประมาณ เจ็ดแสน เจ็ดแสนห้าหมื่น เหมือนกันครับ ก็ผมถึงบอกว่า เอ๊ะ จริงๆเนี่ยเป็นรถที่น่าใช้นะครับ ดูแลรักษาง่ายเอ่อประหยัดน้ำมันก็ผมว่าเนี่ยถ้าเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี น่าจะตกเฉลี่ยกิโลเมตรละ สอง บาท ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างออปชั่นฟังก์ชันรถที่เขาให้มาเนี่ย ผมว่าก็ เหลือเฟือนะ กระจกปรับไฟฟ้า ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มี Airbag เอ บี เอส มีระบบ เอ่อเวลาเราลงเนินอะไรอย่างเงี้ยครับ มี Navigator ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวันนี้ที่ผมพามารีวิวเจ้า Trailblazer คันนี้นะครับ ก็ ผมว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะครับ วันนี้ก็ราคาเนี่ยผมตั้งอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่ว่าเออถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ยหรือคนที่ติดตามผมสนใจเนี่ย คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเออ Chevrolet ตอนนี้จัดไฟแนนซ์เนี่ยอาจจะจัดได้กู้ได้ไม่เต็มนะครับ ยอดจัดเนี่ย อาจจะจัดได้ที่ ลูกค้าอาจจะต้องดาวน์ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าแสนห้าหมื่น บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เงินดาวน์สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ผ่อนตกประมาณ แปดพัน กว่าบาท เก้าพัน ประมาณนี้ครับ ก็เป็นรถที่คุ้มค่านะครับ ยังไงก็ฝากเจ้า Trailblazer สองจุดแปด LTZ ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้เอาไว้ ไว้ในดวงใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามผม แล้วก็ Superbest Auto นะครับ ได้ที่ช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ คลิปหน้าผมจะเอารถอะไรมารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ Superbest Auto ให้เราดูแลคุณ และผมพีทนะครับ ขอบคุณครับ